น้องคะสวัสดีค่ะเมย์นะคะมาพบพอสาวคำพลอยอีกเช่นเดิมพี่น้องคะวันนี้นะคะเราจะมาเปิดภาพล้านความหมาย ที่ใครเห็นก็ต่างตกหลุมรักในภาพภาพนี้พี่น้องคะเหมือนกับเป็นภาพที่โอ้โห ใครๆก็ต่างตกหลุมรัก เป็น safe zone ของบอสนุกเป็นทุกๆอย่างพี่น้องคะสำหรับผู้หญิงสองคนนี้อ่ะพี่น้องคะเพราะว่าวังอ่ามือขึ้นนะคะ พี่น้องคะอ่าได้มีแฟนคลับท่านหนึ่งเนาะ เพิ่นได้ตัดภาพนี่ค่ะ ตัดภาพที่บอสนกนะคะ หนุนตัก แม่ก็คือยาหอย แล้วก็อาอายสกุณาพรพี่น้องคะเดี๋ยวเราจะขึ้นภาพไว้ข้างๆนี้นะคะพี่น้องคะให้พี่น้องได้เบิ่งกัน เป็นภาพที่อบอุ่นมาก เป็นภาพที่แบบโอ้โหล้านความหมาย เป็นภาพที่สุดๆ ถ้าใครเห็นก็แบบต่างพูดเสียงเดียวกันเลยว่า เป็นภาพที่แบบ มากมายความหมายเลยพี่น้องคะ แสดงความรู้สึกในภาพนี้ ความรู้สึกในภาพนี้คือเยอะมาก ความรักความเมตตาความห่วงใยความอะไรต่างๆ เยอะจริงๆ แล้วคือแฟนคลับเนาะเพิ่นได้ตัดรูปมาใส่กันพี่น้องคะ ตัดรูปมาใส่กัน แล้วก็คอมอ่าแคปชั่นนะคะพี่น้องคะแคปชั่นบอกว่า เจ้าคือผู้หญิงคนแรกที่ให้กำลังใจเด็ดสุดของพ่อจ๋าพี่น้องคะก็คือที่ทุกคนเห็นกันแล้วเนาะก็คืออ่าบอสนกหนุนตักย่าหอยและกับเป็นอ่าเป็นคนละสถานเป็นคนละสถานที่กันเป็นคนละวันกันนะคะ แต่เป็นรถคันเดียวกันนั่นเองอ่าแล้วคืออ่า หนุนตักย่าหอยนี่ก็จะอ่าประมาณดนค่ะพี่น้องคะแล้วก็คือล่าสุดนี้ก็คือหนุนตักอ้ายสกุณพรวันก่อนที่จะมา เมืองเลยหรือเปล่าประมาณนี้ประมาณวันที่วันจันทร์หรือเปล่าหรือวันอาทิตย์ประมาณนี้ค่ะพี่น้องคะ เป็นจังไดเนี่ยใครเห็นรูปนี้แล้วรู้สึกยังไง มีความรู้สึกยังไงสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ เป็นภาพที่เราเห็นเนาะเราเป็นแฟนคลับของศิลปินเราเห็นศิลปินเราแบบ มีความอบอุ่นเนาะแล้วก็แบบรู้สึกดีใจรู้สึกว่าเออเนี่ยแค่ภาพภาพเดียวมันก็สามารถทำให้เรารู้สึกอบอุ่นใจไปด้วยเลยนั่นเองพี่น้องแล้วก็อยากจะมาขอเปิดคอมเมนต์เนาะเปิดคอมเมนต์ที่แฟนคลับหลายๆท่านได้เห็นภาพนี้แล้วก็ได้คอมเมนต์ต่อลงมาจากรูปรูปนี้นั่นเองพี่น้องคะเป็นคอมเมนต์ที่ยาวแล้วก็เป็นคอมเมนต์ที่ไลฟ์มากๆเลยแล้วคือพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเห็นภาพนี้แล้วอบอุ่นใจเห็นภาพนี้แล้วตกหลุมรัก เป็นคือกันบอพี่น้องคะซอมพลอยคือแบบโอ้โหแล้วก็แบบ แค่เห็นภาพนี้ก็เหมือนกับที่เพื่อนบอกอะไรกันแหละว่าเออเนี่ยตกหลุมรักอบอุ่นใจรักชอบความหมายเยอะมากเป็นภาพที่แบบหลายความหมายมากนั่นเองนะคะอืม เอฟ ซี ท่านนี้บอกว่าเห็นภาพนี้แล้วพ่อจ๋าอบอุ่นใจค่ะให้กำลังใจเสมอทั้งแม่หอยและกะลูกจ๋าอืม เห็นภาพนี้แล้วประทับใจมากอบอุ่นทั้งกาย โอ้โหประทับใจมากเลยค่ะพ่อจ๋าหนุนตักแม่และลูกสาวความรักยิ่งใหญ่มอบให้คุณและเธอน่ารักเอ็นดูไปมากๆเลยค่ะความรักที่ยิ่งใหญ่ของพ่อจ๋าและลูกจ๋าอ่า ความน่ารักของคุณแม่และลูกสาวน่ารักมากเลยค่ะ อืม ถึงว่าเนาะพี่น้องเนาะถึงว่าอ๊ะอายจะไม่ใช่ลูกแท้ๆของบอสนก แต่บอสนกก็คือรักและเมตตาเอ็นดูเหมือนลูกแท้ๆในไส้เลยนั่นเอง อาจจะเป็นเนี่ยแล้วคนอธิบายเนี่ยไม่ใช่ลูกจริงๆทำไมแบบ อย่างนั้นอย่างนี้จัง อ่า พี่น้องคะคือจังบอสนกบอกเดินโดนเนาะว่าไม่เคยมีลูก แต่ก็เคยมีลูกน้องที่สามารถจะดูแลกว่า สามร้อย ชีวิตกว่า สองร้อย ชีวิตได้ อันนี้ก็เหมือนกับการเลี้ยงลูกค่ะพี่น้องคะว่าเขาแบบมีเขามีน้ำมีที่อยู่มีที่พักพิงมีหยังให้เพิ่นนั่นแหละคือจังนี่แหละอ๊ะอายเข้ามาเติมเต็มในชีวิต เข้ามาในเติมเต็มในอาเสียงวิหคก็คือ บอสนกเพิ่นกะเรียนรู้พี่น้องคะเรียนรู้เข้าไปในตัวว่าเนี่ยความเป็นพ่อมันเป็นยังไง ถึงจะไม่เรียนรู้มากเพราะว่าบอสนกก็มีความเป็นพ่ออยู่แล้วเพราะว่าลูกน้องเนาะก็เหมือนกับเป็นอ่า หัวหน้าลูกน้องคือจังแบบคนในครอบครัวเดียวกันนั่นแหละอืมก็คือแบบบอสนกเป็นผู้นำลูกน้องก็คืออยู่แบบ ทางเสียงหกเป็นศิลปินเป็นโอสิเป็นไผก็ตามกว่าสองร้อยชีวิตน่ะเขาก็เรียกแบบเออพ่อนกบอสนกเสียแล้วพี่น้องคะถึงแบบว่าเป็นผู้นำความเป็นพ่อเนาะอืมนี่แหละ ถือว่าสุดยอดจริงๆสำหรับบอสนกเนาะแล้วคือ นี่แหละ พี่น้องแล้วคนผู้ใดเห็นกับ พูดเสียงเดียวกันว่ารักว่าชอบว่าติดตามว่าไม่เสียเที่ยวที่มาติดตามมาชอบมารักมา support เสียงวิหค พี่น้องคะ เพิ่นบอแฟนคลับแต่ละคนเพิ่นบ่เสียเที่ยวอีหลีที่มาฮักมา support เสียงวิหค เพิ่นแบบโอ้โห ยินดีมากๆที่จะมาอ่า support คนที่เรารัก ศิลปินที่เราชอบนั่นเองพี่น้อง แล้วคือ คอมเมนต์ขออ่านคอมเมนต์ต่อก่อนพี่น้องคะว่าคอมเมนต์แฟนคลับแต่ละคนที่เพิ่นมาคอมเมนต์ถึงเรื่องเล่าวนี้เนาะพ่อจ๋ากับลูกจ๋า เป็นคอมเมนต์ที่เยอะ แล้วก็แต่ละคำแต่ละ วาจาที่เพิ่นได้พิมพ์ออกมา เป็นคำที่โอ้โห สะดุดต้องนำออกมาพูด เป็นคำที่น่ารักมากพี่น้องคะแฟนบอกถึงว่าแฟนคลับเนาะพี่น้องแฟนคลับเสียงหกบอกถึงว่าโอ้โหเพิ่น เบิ่งแยงกันดีดีแบบดีสุดๆเลยพี่น้องคะดีแบบดีดีอีหลีเบิ่งแยงดี support ดี คือจังว่าเฮาเป็นอ่าคือจังเฮาเป็นอันเว้าคลิปน้องสิพี่น้องคะเพิ่นก็ว่าเออเนี่ยขอบคุณนะคะสาวคำพลอยมาพูดคลิปน้องให้อ่าเราได้รับชมรับฟังกันจังซี่พี่น้องคะเออพี่น้อง เลิศถึงความน่ารักของ เอฟ ซี ก็คือเหนียวแน่นมากๆเลยสำหรับ เอฟ ซี เสียงวิหค บอกได้เลยว่าเหนียวแน่นจริงๆพี่น้องคะ แล้วคือโอ้โห สุดๆอ๊ะอายก็คือน่ารักเนาะพี่น้องเนาะไผได้ติดตามมาตั้งแต่เทื่อแรกก็สิรู้ว่าน้องเป็นคนแบบใดน้องเป็นคนจั่งซั้นจั่งซี้ก็สิรู้แล้วไผบ่รู้ก็สามารถไปสิแบบไปเบิ่งคลิปเรื่องราวน้องจั่งซั้นจั่งซี้ได้แล้วเจ้าสิตกหลุมรัก อืมเห็นโตจริงแฮงสิตกหลุมรักพี่น้องเอ้ยเงือดหลาย โตจริงเนี่ยแบบอู้ยตาสั่งคักพี่น้องคะความทะเล้นของเด็กความน่ารักของเด็กเนาะโอ้โห เนี่ย แฟนคลับแต่ละคนคอมเมนต์แตกแตนเลยค่ะพี่น้องคะถึงเรื่องเล่านี่นะคะ โอ้โห เป็นภาพที่ประทับใจมาก อบอุ่นใจจริงๆ เป็นบุญวาสนาของอาอายมากค่ะที่ได้เจอกับพ่อนกกับย่าหอย อันนี้จริงๆ พี่น้องคะ เป็นบุญวาสนาอีหลีที่อ่าได้มาเจอกันเนาะพี่น้องเนาะอืม สุดๆบ่พี่น้องคะสำหรับอายสกุณาพร ใครๆพูดถึงก็ต่างหลงรักก็ต่างรู้จักว่าเนี่ย เธอคนนี้เป็นใครมายังไงอะไรยังไง โอ้โห สุดๆ เดี๋ยวจะเปิดคอมเมนต์แม่คนหนึ่งให้ฟังพี่น้องคะ เพิ่นคอมเมนต์ได้ยาวแห้ง เพิ่นบอกว่าเห็นแล้วอบอุ่นใจมีความสุข ดีต่อใจมากเป็นความรักพ่อจ๋าลูกจ๋าที่ประทับใจที่สุด เห็นแล้วน้ำตาไหลเลยค่ะ ขอให้เห็นภาพนี้ตลอดไปนะจ๊ะ เห็นแล้วดีต่อใจเสมอ มีความสุขมากจ้าเป็นครอบครัวที่มีความรู้สึกอย่างไรกับ มีเป็นความรู้สึกอย่างไรบ้าง คู่บุญจริงๆ ย่าหอยพ่อจ๋าหน้าเหมือนกันเลยค่ะ ย่าหอยลูกจ๋าพ่อจ๋าหน้าเหมือนกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ของแท้เลยค่ะ ผู้หญิงสองคนนี้คือกำลังใจที่สุดของบอสนกพงศกรอืมต่างคนต่างมาเติมเต็มกัน แล้วก็มองกันแล้วอบอุ่นค่ะ พี่น้องค่ะ โอ้โห อยากเห็นภาพนี้ไปนานๆค่ะ ดูแล้วอบอุ่นใจ พ่อจ๋าคงจะหายเหนื่อยบ้างนะ โอ้โห เกินคำสิเว้าพี่น้องค่ะ แต่ละคนเนาะ น่ารักเอ็นดูมากมาย โอ้โห โลกนี้ช่างสดใสยิ้มเหลือเกิน ยิ้มหวานมากๆ ช่างแบบ โอ้โห สดใสมากๆ ทั้งน่ารักทั้งสดใสนะคะ พี่น้องคะนี่แหละ ถึงเรื่องราว ใครเห็นภาพนี้แล้วมีความรู้สึกเป็นยังไง สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้พี่น้องคะสอนพ่อเห็นเลยรู้สึก ปลื้มตันใจ รู้สึกอบอุ่นใจว่า เนี่ย ทั้งอาอายแล้วก็บอสนกมาเจอกันเนี่ยมันคงเป็นบุพเพสันนิวาสคงเป็นแบบ อ่าวาสนาได้มาเจอกันพรหมลิขิตได้มาเจอกันเนาะพี่น้องเนาะและก็ไม่เฮาได้เห็น จนฮอดซุมื้อนี้ตั้งแต่มื้อที่น้องก้าวขาย่างข้ามเข้ามาในวงการหมอลองหมอลำในอ่าคณะเสียงวิหคก็คือ สุดยอดอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะก็รอก็รอดูพัฒนาการของน้องไปเรื่อยๆพี่น้องคะอีกไม่นานอีกไม่เกินรออีกไม่กี่ปี คิดว่าน่าจะดังเปรี้ยงปังมากๆสาวน้อยคนนี้พี่น้องคะเพราะว่าน้องมีอะไรหลายอย่างให้เราได้ค้นหาเยอะมาก พี่น้องคะนี่แหละ จังได้กามาเว้าข่าวของน้องความน่ารักของรูปนี่พี่น้องคะของรูปนี่ที่ว่าฝั่งหนึ่งยาหอยฝั่งหนึ่งลูกจ๋าพี่น้องนี่แหละถึงความน่ารักสำหรับวันนี้ขอลาพี่น้องเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้สาวอำพลอยด้วยนะคะจะได้กระสิมาอัปเดตข่าวๆของอาอายสกุณาพรให้ฟังอีกเรื่อยๆค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ไปกันค่ะ